การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาการลงทุนทุกครั้ง <laughs> การลงทุนมันมีความเสี่ยงครับ เพิ่นว่าลงทุนระยะยาวผลตอบแทนสิได้ 10% ขึ้นไป ผมลองแล้วเด้อครับ ผมลองลงทุนในกองทุนที่ผมลองนี่ ผมไปทดลองเบิ่งแล้ว20กว่าปี มันบ่ได้ครับ มันบ่ได้ถึง 6% พร้อม มันได้ 1.95% หนึ่ง ถ้าเบิ่งระยะสั้นๆเป็นปี2ปีติดลบครับติดลบพร้อม บ่ได้กำไรอย่างที่เฮาคาดหวังหรอก ดังนั้นการลงทุนว่าเล่นหุ้นเล่นกองทุนนั่นนี่โน่นพ่อแม่พี่น้อง อย่าไปเชื่อเด้อครับ ผมนี่ลองมาแล้วมันบ่ได้ได้ตามสมมติฐานดอก 6% นั่นถือว่าหลายแล้วเพราะผมลงไปดี 1.95% เองตั้งแต่ลงทุนมานะครับ แล้วก็เติมเงินเข้าไปคู่เดือนนี่ล่ะ ตอนเกษียณนี่ได้สูงสุดก็แค่2.4 ล้านครับมันบ่ได้ร่ำได้รวยดีไผว่าลงทุนแล้วมันร่ำมันรวยอันนั้นคือคนเงินต้นเขาหลายเฮาออมเดือนละ 2-3 หมื่นนี่มันบ่ได้หรอกมันได้อย่างมากก็2 ล้าน3 ล้านนึงมันบ่ถึง 10-20 ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดส่วนลงทุนอย่าไปเชื่อนะครับผมก็ทดลองแล้วเงินต้นนี่สำคัญผลตอบแทนสำคัญรองลงมาครับแต่เงินต้นนี่สำคัญเพราะว่าถ้าเงินต้นหลาย ผลตอบแทนบ่ค่อยหลายปานใด มันก็สิได้หลายเอง เช่น เงินต้นเฮามีอยู่100,000 เดียวกำไร 6% มันก็ 6,000 ครับ ถ้าทางเงินต้นล้านหนึ่งกำไร 6% มันก็ 60,000 พุ่นได้ครับต่างกันเกือบ10 เท่า ดังนั้นเงินต้นผมว่าสำคัญนี่ล่ะสำคัญที่สุดเลยแล้วเงินต้นมาจากไสก็มาจากการเก็บการออมหรือหารายได้นี่แหละครับ พอมีรายได้หลายๆนี่ เก็บมาลงทุนเก็บมาเป็นทุนเก็บมาเป็นทุนให้ทุนมันได้หลายก่อน ถ้าต้นมันหลายนี่ดอกมันก็สิงอกเบ่งบานหลายปันผลก็สิหลาย มันยากบ่ล่ะบัดนี้มันยากมองหาเงินต้นนี่แหละครับ <laughs> คันผมนี่ก็ยากเพราะว่าผมเป็นมนุษย์เงินเดือนถ้าพอค้าพอขายหารายได้ต่างๆนี่เงินมันหลาย ผมเงินเดือนมันมีข้อจำกัดด้วยเงินเดือนเฮาเพิ่นจ่ายแค่เดือนเดียวนะครับจ่ายทุกเดือนนั่นแหละแต่ว่าเดือนเดียวเฮาต้องมีค่าใช้จ่ายระหว่างเดือนอีก ดังนั้นผมก็เลยต้องใช้เวลาดนกว่าเขาแน่กว่าสิได้เงินล้านก็ใช้เวลาเกือบ30 ปีพุ่นครับนี่ขนาดว่าหูจักเรื่องเงินเรื่องออมมาก่อนได้นี่ถ้าผู้บ่รู้นี่เลยมันก็สิหนักไปกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะว่าแฮงเฮาหมดคือมื้อแฮงเฮาหมดลงหมดลง ดังนั้น ผมก็เลยเอาเรื่องเนี่ยศึกษาการลงทุนไว้อย่างน้อยว่าบ่ได้หยังผมสิได้ไปสอนลูกเจ้าของนี่ล่ะ ถ้าลูกเจ้าของเอานำเขาก็สิเริ่มต้นอายุน้อยกว่าผม ผมก็สิเริ่มรู้ผมก็เริ่มออมตอน30ถ้าลูกผมรู้ลูกผมเริ่มตอน22ปีนี่ เงินล้านแรกหาให้ได้เร็วที่สุดนี่ บ่ต้องห่วงเลยในระยะ50-60ปีนี่ครับ อยู่ได้สำบายได้แหละโดยปันผลหุ้นนี่ มันก็คือการสร้างกล้ามนี่แหละครับ การสร้างกล้ามการออกกำลังกายการลดน้ำหนักนี่มันสิมา3เดือน4เดือน6เดือนปีหนึ่งบ่ได้ มันต้องเฮ็ดตลอดชีวิต นะครับ หุ้นหรือหุ่น หรืออะไรต่างๆมันต้องทำตลอดชีวิตและสนุกในการทำด้วยบ่แม่นเฮ็ดไปนำจมไปนำเฮ็ดไปนำจมไปนำบ่มีความสุขในการเฮ็ด การเฮ็ดอีหยังคันบ่มีความสุขเฮ็ดไปมันเมื่อยถิ่มซื่อๆเลยครับ เว้าเรื่องเฮ็ดเด้อ